สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมืองณพลเดชสวนอานนท์ชี้ก้าวไกลโหวตให้เพื่อไทยไม่ทรยศประชาชนยึดทฤษฎียืมดาบฆ่าลุง เมื่อวันที่ 9 สิงหาคมนายณพลเดชมณีลังกาอดีตเลขานุการกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร โพสต์ข้อความผ่านเฟซดร.ปิงณพลเดชมณีลังการะบุว่าการที่นายอานนท์นำพาโพสต์เฟซบุ๊กที่ว่าสสพรรคก้าวไกลไม่มีสิทธิ์เอาคะแนนเสียงที่เราเลือกไปโหวตให้พรรคภูมิใจไทยและพรรคสืบทอดอำนาจขึ้นเป็นรัฐบาลถ้าโหวตก็คือทรยศประชาชนโดยความเห็นส่วนตัวครับมันไม่จริงเมื่อบ้านเมืองถึงทางตันด้วยรัฐธรรมนูญ 2560 แม้พรรคอันดับหนึ่งก็ไม่สามารถฝ่าด่านอรหันต์ที่มีสวเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กได้ผลที่ได้เพื่อไทยที่เป็นพรรคอันดับสองต้องรับเผือกร้อนแทน และทำหน้าที่ปิดสวิตช์รัฐธรรมนูญ 2560 โดยเฉพาะมาตรา 272 ที่ประชาชนกว่า 26 ล้านเสียงชี้ชัดว่าไม่ต้องการรัฐธรรมนูญฉบับนี้ การที่คุณอานนท์บอกว่าการโหวตนายกที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งในครั้งนี้จะตีความหมายว่าทรยศประชาชนนั้นผมขอเห็นต่างครับ ในฝ่ายประชาธิปไตยถ้าเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้วพรรคใดสามารถจัดตั้งได้แล้วพรรคถัดๆไปหลังเพื่อไทยล้วนอยู่คนละขั้วรัฐบาลเดิมประเทศเราจะมีรัฐบาลรัฐประหารแบบเดิมอนุทินประวิตร พีรพันธ์จะเป็นนายกเลือกเอา นายณพลเดชระบุอีกว่าเจตนารมณ์เพื่อไทยต้องการทำในสิ่งแรกคือแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเจตนารมณ์เสียงส่วนใหญ่ที่ต้องการแล้วหรือไม่การเดินจัดตั้งรัฐบาลพิเศษที่เป็นรัฐบาลจากทุกฝ่ายที่มีเจตนารมณ์ว่าก้าวไปสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงจะเป็นไปตามคำทำนายในการที่ไทยเข้าสู่ยุคซีวิไลบ้านเมืองจะเจริญมั่งคั่งการเปิดใจกว้างโดยลืมอดีตคนในเพื่อไทยคือคนที่เจ็บที่สุดใครจะเจ็บเท่าไม่มีอีกแล้วแต่จำเป็นต้องก้าวต่อไปข้างหน้าเป็นการอภัยทานเป็นการให้อันสูงสุดหากเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จเป็นความสำเร็จของก้าวไกลด้วยเพราะนโยบายไม่มีลุงไม่มีเหล่าปิดสวิตช์สวจะสามารถทำได้โดยทฤษฎียืมดาบฆ่าลุง การที่ก้าวไกลโหวตนายกให้เพื่อไทยจะได้ใจประชาชนอย่างมหาศาลเป็นผลดีต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าประเทศไทยจะกลายเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งเอเชียเป็นประเทศที่มีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยไร้ความขัดแย้งการที่ก้าวไกลหากโหวตให้เพื่อไทยนอกจากจะไม่ทรยศกับประชาชนแล้วยังถือว่าได้ดำเนินตามมติประชาชนเป็นการกระทำถูกต้องแล้วการโหวตให้เพื่อไทยครั้งนี้ใครโหวตจะเป็นคนในหน้าประวัติศาสตร์เป็นคนที่ชี้ให้ประเทศก้าวสู่ยุคซีวิไลฝากไปถึงท่านสวด้วยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ